กับผมกันในช่อง KsNp วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hero of New World หรือว่าเกม HON นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มปิงโกให้ดูกัน เกมเพิ่งอัปเดตเข้ามากันนะครับ วันนี้ผมมีตั๋วเหลืออยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตั๋ว มาดูกันซิว่าเราจะได้อวตารกี่ตัว แล้วเราจะได้กล่องเพชรมั่งไหม มารอชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอวตารอยู่ ยี่สิบแปด ตัว มาดูซิว่าวันนี้เราจะได้เพิ่มกี่ตัว ไป เริ่มเลย เราจะได้สุ่มได้กี่รอบ ได้ตั๋วไปก่อนเลย สามสิบ รอบที่หนึ่งผ่านไป
Congratulations! It's your lucky day!
กล่อง อันนี้กล่องธรรมดานะทุกคน เฮ้ย กล่องเพชร อือหือ ได้ตั๋วไปครับ สามสิบ กล่องทองไหม โอ้ มาอย่างนี้ ตั๋วไป ตั๋วอีกแล้ว วันนี้เราต้องได้กล่องเพชรกันบ้างแหละ ผมว่านะ มาตั๋วหกสิบก็ยังดีนะทุกคน อ่า หกสิบตั๋ว แต่ก่อนตอนอยู่ค่ายกาลีน่านี่ผมสุ่มประจำเลยนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่จะเกลือครับ ลงตั๋วประจำ กล่องทองไหมมาอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ตั๋วอีกแล้วครับ สามสิบ เราได้อวตารมาแค่หนึ่งตัวนะ เมื่อกี้ลงกล่องกล่องทองแดงนะทุกคน ปึ๊บ อ่า กล่องทองแดงอีกตัวได้ตัวอะไรครับ โอ้ ได้ หวานอ๋อ
Congratulations! It's your lucky day!
แล้วผมลืมบอกไปว่า กล่องพวกกล่องเงินนี่ก็จะได้พวกเสียง พวกสีชื่อด้วยนะทุกคน แล้วก็พวกอวตาร กล่องทองแดงก็จะมีพวก มีสแมกดาว พวกอวตาร พวกหวานอะไรพวกนี้นะทุกคน กล่องเพชรก็จะมีพวกมีเสียง อ่ากล่องทองก็จะมีเสียงเหมือนกัน เรามาสุ่มเล่นๆกันวันนี้ ค้างอย่างนี้หมายความว่า ช้าอย่างนี้ต้องต้อง ต้อง เรียบร้อยครับตั๋ว ตั๋วเราก็สามารถเอาเอาไปแลกแลกอวตารได้เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็ได้ตั๋วอีกแล้วนี่ตั๋วสามารถ แลกพวก ร่าง สีทองได้ ไป เราเพิ่งได้อวตารมาหนึ่งตัวนะทุกคนแล้วก็หวานอีก หนึ่งอัน ลดไปเกือบครึ่งแล้วนะทุกคน อ่ากล่องทองแดงอีกแล้ว อ้าวได้หวานอีกแล้วครับ
Congratulations! It's your lucky day!
ไป อือหือตั๋วอีกแล้ว จังหวะนี้ยังไง มาทางขวามาทางขวาแล้วยังไงต่อ กล่องทองไหม ตั๋วอีกแล้วไปต่อครับ ไปต่อเรื่อยๆเฮ้ยลงมาอย่างนี้ต้องได้แล้วโอ้โห ตั๋วอีกแล้ว ต้องท่องนะโมก่อนนะโม จุ๊บ มาแล้วเชื่อผมรอบนี้ได้แน่นอนกล่องเพชร นี่ ตั๋ว เข้าตั๋วบ่อยมากนะทุกคนหลุมดูด มันน่าจะมีพลังงานบางอย่างน่าจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนั้น มันก็เลยดูดเราลงแต่ตั๋วสามสิบนะทุกคนตั๋วหกสิบหน่อยก็ไม่ได้ ได้แต่ตั๋วสามสิบ ไปครับไปต่อกันเรื่อยๆ เฮ้ยโอ้โห เนี่ยตามหลักนี้ต้องลงแล้วเนี่ยทุกคน
Congratulations! It's your lucky day!
มันจะเด้งกลับไปอีก ได้ป๊อกเจลาไซนะทุกคน ไม่ได้ต่างจากร่างแรกเลยนะทุกคนป๊อกนะ ครับเอออย่างน้อยตั๋วหกสิบก็ยังดีกว่าตั๋วสามสิบเนาะ ไปครับ อ่า แล้วมาลงฝั่งซ้ายนี่มีโอกาสลงกล่องมากกว่าฝั่งขวา
Congratulations! It's your lucky day!
นะทุกคน ส่วนใหญ่ฝั่งขวานี่ ได้ตั๋วน้อยตลอดเลยตั๋วสามสิบ ได้เดโวมานะทุกคน ล่างไข่ต้ม ได้ตั๋วอีกแล้วนะ เราได้มากี่ตัวแล้วเราได้มาหวานมาสองอัน แล้วก็ตัวประมาณสามตัว ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อได้
Congratulations! It's your lucky day!
สแลดนะทุกคนนินจา ร่างดอกกุหลาบ ตั๋วจะหมดแล้วอ่ะยังไม่ยังไม่ได้ของดีเลย อ่ากล่องทองครับ เป็นอะไร
Congratulations! It's your lucky day!
อ๋อ เฮ้ยไอตัวนี้มัน อมราป่ะทุกคนน่าจะอมรานะ ไปครับ ไปต่อ ตั๋วอีกแล้ว เห็นว่าแต่ก่อนนี้เขาว่ามีเทคนิคการดูไฟนะทุกคนแต่ผมก็ดูไม่เป็นหรอกผมก็กดไปนั่นแหละ ไป กล่องทองมาไม่ทองก็เพชรแล้วจังหวะนี้ มาเขาให้ ตั๋ว เราจะสุ่มได้อีกสองรอบนะทุกคนถ้าเกิดว่า มันลง ตั๋วนะ เราจะสุ่มได้อีกรอบหนึ่งถ้าลงตั๋ว มับได้อีกรอบหนึ่งนะทุกคน ไป เออเฮ้อตั๋ว มา ทอง เราใช้ทองในการสุ่มบ้างนะทุกคนสักสองร้อยเจ็ดสิบเก้าทองเนี่ยเป็นเศษก็คือเราสุ่มสุ่มใช้โดยใช้การใช้ตั๋วนะทุกคน ได้แต่ตั๋วกลับคืนมาเหมือนกันใช้ตั๋วก็ได้ตั๋วและใช้ทองอ่ะจะได้อะไรจะได้เพชรหรือเปล่านะหรือจะได้ทองกลับมา ลองดูนะทุกคน อ่ารอบแรกมาตั๋วไปก่อนเลย อ่าลองสลับกัน โอ้โหมาเร็วขนาดนี้โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลย นะครับ โอ้โห นะครับ โอ้โห หลุมดูดจริงๆนะทุกคนหลุมเนี่ย มีพลังงานบางอย่างดูดดูดเหล็กเราอยู่ เฮ้ยได้กล่องทองแล้วทุกคน ตัวอะไร โอ้พีเด เตอร์นะทุกคน
Congratulations! It's your lucky day!
ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ไม่ได้ แต่ก็ได้อยู่นะทุกคน มับตั๋วอีกแล้วครับ ได้อีกรอบนึงถ้าเกิดลงตั๋วเราจะได้สุ่มตั๋วอีกครั้งนึงนะทุกคน มารอบนี้แหละกล่องเพชรกล่องเพชรมา โอ้โหลงทางซ้ายแล้วมีโอกาสลุ้นครับลงกล่องแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
Congratulations!
โอ้ หลอดสับปริตนะทุกคน
It's your lucky
เรายังไม่ได้กล่องเพชรเลยอ่ะ อยากได้กล่องเพชรสักรอบนึงอ่ะ ไปกล่องเพชร ตามล่าหากล่องเพชร เฮ้ย เอาเป็นไง โอ้โหพูดถึงก็มาเลย
It's your lucky day.
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะทุกคนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวอะไร ไปครับอีกรอบนึง อีกรอบนึง ตัว จะได้กล่องเพชรอีกกล่องหรือเปล่าปึ๊บ ตัวได้สุ่มอีก มีการยื้อเล็กน้อยครับจังหวะนี้ ไม่ยื้อแล้ว อ่าเรามาดูกันว่าเราได้กลับมากี่ตัวนะทุกคน เราใช้ตั๋วไปตอนแรกเรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตั๋วนะ แล้วก็เราใช้ทองไปประมาณ ห้าร้อยกว่านะทุกคนประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิด อวตารเราจาก ยี่สิบแปด เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบหก ตัว เท่ากับเราได้มา แปด ตัวนะทุกคนแล้วก็หวาดอีก สอง อัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนคลิปแรกของ HON Project Congo นะทุกคน ใครที่อยากสมัคร ใครที่อยากโหลด มาเล่นหรือว่าอะไรผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะทุกคน แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร โปรดติดตามชมนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บุยบุย